บรรยาย หนึ่งไข่พระอาทิตย์ไข่พระอาทิตย์ก็คือเหมือนไข่เจียวเราดีๆนี่เองนะแต่ว่าใส่ ข้าวสุกใส่จริงๆแล้วถ้าอันนี้เป็นเวลาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสอนตั้งแต่เล็กๆที่ที่บ้านทำเป็นทุกคนทั้งครอบครัว ก็ก็จะใส่แล้วก็ สมาคมผู้ขายไข่ไก่เขาก็เคยขอตำรานี้ไป ส่งเสริมเสกใส่น้ำมันชา แล้วเดิมน้ำมันน้ำมันอื่นๆ
ตอนนี้ทรงแสดงการใช้น้ำมันชา ในการปรุงอาหาร
ก็น้ำมันบางอย่าง แต่น้ำมันชานี่เท่าไหร่เท่าไหร่ก็ทำไมถึงกัน
น้ำมันชานี่มีคุณลักษณะพิเศษคือทนความร้อนได้ ถึง สองร้อยห้าสิบ ไม่นะครับแล้วจะไหม้ เพราะฉะนั้นน้ำมันชาสิ่งดีอย่างคือใช้ไปปรุงปรุงอาหารได้ สำหรับไข่นี่ก็มาจากโครงการของ มูลนิธิชัยพัฒนาด้วย มาจากไหนล่ะ กระเทียมมาจากพิจิตรหรือเปล่า ของจันทร์กับผักเพราะฉะนั้นผลิตผลของมูลนิธินี่มีครบหมดทุกอย่าง
มีครบทุกอย่าง มันมันยังไม่เดือดเลย อะไรนะ อันนี้ปนกันหรือว่า แยกกันไก่ตอนนี้เราก็รักษาโครงการไว้เพื่อที่จะได้ ทำพันธุ์ไก่ในช่วงนี้พันธุ์ไก่ว่าก็อดทนอดทนกว่าไก่ไก่ฝรั่ง น้ำฟอง จริงไม่ใช่อันนี้ไม่ไม่ถูกตำรานะคะเพราะว่าธรรมดามันต้อง ธรรมดามันต้องไม่เอ่ออะไรนะ ไม่เอ่อ ต้อง ต้องไม่ เอ่อแฉะข้าวต้องเป็นเม็ดเม็ดเพราะว่าท่านท่านเรียกว่าไข่พระอาทิตย์เพราะว่ามันมันเหมือนคนมันจะมองเหมือนเห็นเหมือนพระอาทิตย์ ดีดีคล้ายๆเมล็ดข้าว
แล้ววันนี้จะเป็นแสงอาทิตย์ จะได้ช่างภาพมาถ่ายไว้ใกล้ๆ คุณป่องจะรอคิวแรกจะชิมเหรอ
อ่า
เจ้าของพระราชทาน
อ่า แต่อันนี้ก็